กลับมาในช่วงเวลานี้นะครับกับเย็นนี้มีเรื่องเล่านะครับช่วงนี้ครับเห็นข่าวน้ำท่วมเพชรบูรณ์หล่มสักอีกแล้วครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ส่งข้อความแจ้งเตือนประชาชนผ่านระบบ Cell Broadcast ส่งตรงถึงโทรศัพท์มือถือของประชาชนในพื้นที่ครับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีโดยการเตือนภัยจัดอยู่ในภาวะขั้นรุนแรงระดับสูงสุดนะครับ ระบุขอให้ประชาชนอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยยกสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วก็ย้ายรถไปในที่สูงและปลอดภัยและเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยไปยังที่ปลอดภัยโดยเร็วพร้อมทั้งหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ด้านหน่วยงานท้องถิ่นและกำลังเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้จัดเตรียมกำลังคนและเครื่องจักรกลสาธารณภัยรองรับการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินด้านเจ้าหน้าที่ป้องกัน เทศบาลเมืองหล่มสักก็เร่งเสริมกระสอบทรายบริเวณสามแยกวัดศรีมงคลที่พังเพื่อชะลอกระแสน้ำที่ไหลเข้าท่วมชุมชนศรีมงคลและชุมชนในเมือง นายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการนำกระสอบทรายไปวางตามริมแม่น้ำป่าสักบริเวณชุมชนบ้านไร่ หมู่บ้านวิมลรัตน์ขณะที่งานเทศกิจดำเนินการวางแผงจราจรบริเวณน้ำท่วมเพื่อที่จะแจ้งให้ผู้ใช้เส้นทางขับขี่ด้วยความระมัดระวังและชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และบ้านเรือนนะครับบริเวณถนนพดุงราชถนนสุริยวงศา สี่แยกวัดทุ่งจันทร์สมุทรหน้าพิพิธภัณฑ์หล่มสักซอยวิวัฒน์สี่แยกตลาดเทศบาลสามถนนวจีถนนพิทักษ์หน้าสวนดงตาลทั้งนี้ครับเทศบาลเมืองหล่มสักนะครับก็ได้รับแจ้งจากโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองว่า ระดับน้ำแม่น้ำป่าสักเวลา สิบสามนาฬิกา นะครับ ที่ประตู เอส สามสิบสาม หล่มเก่าระดับน้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เมตร ลดลงนะครับส่วน เอส สาม หล่มสักนั้นระดับน้ำอยู่ที่ เก้าจุดหกหก เมตรเพิ่มขึ้นนะครับ